สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Top Solar Cell อยุธยานะครับ จะมารีวิวส่งงานนะครับ ชุดอัปเกรด แผงโซลาร์เซลล์เพิ่มให้ลูกค้านะครับจำนวน สอง แผงนะครับ เป็นขนาด สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ เดิมนะครับลูกค้ามีแผง สามร้อยสามสิบ วัตต์อยู่แล้วจำนวน สอง แผงนะครับ อันนี้ลูกค้ามีความต้องการใช้งานเพิ่มนะครับ ก็คือ อ่าใช้งานไม่เพียงพอนะครับผมก็คืออ่าผลิตไฟไม่พอนะครับ ทางเราได้ทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มให้ลูกค้านะครับ โดยมีการเก็บสายไฟให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันนะครับ ครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นเบรกเกอร์ อ่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสิร์ชกันฟ้านะครับ ทำการติดตั้งนะครับ ลงสายดินให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราเดินท่อให้เรียบค่ะลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับผม อ่า ครับผม ครับผมก็ตัวนี้จะเป็นชุด ชุดอินเวอร์เตอร์เดิมของลูกค้านะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ระบบไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม ครับตัวนี้ จะเป็นตัว charger นะครับ เอ็ม พี พี ที Charge นะครับ หกสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้เราได้ทำการ ต่ออ่า อนุกรมแผง สอง แผงนะครับ สอง string นะครับลงมานะครับ ตัวนี้ ไฟ พี วี ลงมาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม โวลต์นะครับ อันนี้ แปดร้อยหกสิบเจ็ด วัตต์นะครับผม ตัวนี้ สอง string นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้มีไฟอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่ โวลต์นะครับ กระแสชาร์จนะครับ สามสิบ แอมป์นะครับ โดยประมาณนะครับผม ครับตอนนี้เราได้ทำการเดินสายเข้านะครับ มีเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับผม ตัวนี้เป็น หน้าจอดูไฟแบบเรียลไทม์นะครับ ตัวนี้นะครับเดินสายให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นแบต สองร้อย แอมป์นะครับ ชนิดน้ำนะครับ สองร้อย แอมป์จำนวน สี่ ลูกนะครับ อนุกรม สอง ชุดนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราจะดูนะครับ ตอนนี้ ระบบเราเนี่ยได้ทำการใช้งานนะครับ ก็จะมีทีวี พัดลม ตู้เย็นนะครับ ขณะนี้ ดี ซี กินกระแสอยู่ที่ ประมาณ สิบ แอมป์นะครับผม อ่ากระแสชาร์จลงมาที่ สามสิบ นะครับผม ครับผมอ่าตอนนี้ กระแสชาร์จ สามสิบ ใช้งานอยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ได้คำนวณให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับผม อ่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าได้ทำการอ่า เดินไฟไว้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นการไฟฟ้าบ้านนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์นี้ก็จะมีสวิตช์ไฟนะครับ ด้านหลังบ้านนะครับผม อยู่ท้ายบ้านเลยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นปลั๊ก เอ ซี จำนวนสองจุดนะครับผมเดี๋ยวได้ทำการต่อนะครับ เป็นเครื่องซักผ้าไว้แล้วนะครับ การดูนะครับผม อ่าตัวนี้ เป็นไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมใช้งานลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่า ดูนะครับ ตัวนี้มีการติดตั้งตัวมาตรไฟวัดนะครับผมให้เห็นการใช้งานนะครับ ตอนนี้ใช้งานมาแล้วทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบแปด หน่วยนะครับผม อ่าตัวนี้ เดี๋ยวไปดูการใช้งานข้างในนะครับ ครับการใช้งานโซลาร์เซลล์ก็จะมีพัดลมนะครับจำนวน อ่า หลังบ้านนะครับเป็นห้องครัวหนึ่งตัวนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีอ่า ตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กของ โซลาร์เซลล์นะครับ ปลั๊ก เอ ซี โซลาร์เซลล์นะครับกับตัวนี้เป็นปลั๊กไฟบ้านเดิมของลูกค้านะครับผมตัวนี้ก็ทำการ run ตู้เย็นแล้วนะครับผม การใช้งานตู้เย็นก็ เย็นปกตินะครับทำงานได้ปกตินะครับผม อ่าไปดูในบ้านกันนะครับ อ่าด้านในบ้านนะครับก็จะมีแสงส่องสว่างนะครับกลางคืนนะครับผม ครับผมแล้วก็ทำการต่อ ไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีทีวีนะครับกล้องวงจรปิดนะครับกล่อง ดิจิตอลทีวีนะครับเป็นกล่องจานดาวเทียมนะครับผม ตัวนี้นะครับได้ทำการต่อที่จุดนี้นะครับแล้วก็ไฟปิดเปิดกลางบ้านนะครับผมตัวนี้นะครับอ่าส่วนตัวนี้เดิมนะครับยังเป็นการไฟฟ้าเดิมนะครับของลูกค้านะครับลูกค้าได้ทำการติดตั้งไว้อย่างเงี้ยครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกอีกรอบนึงนะครับการใช้งานนะครับผม อ่า อันนี้เป็นตู้เย็นลูกค้านะครับผม เป็นขนาด สิบสอง คิว สิบสองจุดสาม คิว นะครับผม ครับผม อ่านี่ระบบที่เรารันไว้นะครับ ใช้ไฟฟรีกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ไฟดับเราไม่เดือดร้อนแล้วนะครับเรามีโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับตัวนี้หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Top Solar Cell อยุธยานะครับโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก ไอ ดี ไลน์ นะครับ Top ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ หรือติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะครับ Top Solar Cell อยุธยาเพจ Facebook Top Solar Cell อยุธยานะครับ วันนี้เราจะขอจบงานรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ